ตัวนี้นะคะเป็นสายดึงดับนะคะของ ISUZU NPR 110 แรงนะคะ 110 แรง เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ เขาจะเป็น สลิงคล้ายๆสายคันเร่งเลยนะคะ แต่เป็นตัวสายดึงดับนะคะตัวนี้ แต่ถ้าจะแปลงใช้ตัวอื่นก็ได้นะคะ นี่สลิงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นน็อตนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดความยาวกันค่ะว่าเขายาวเท่าไหร่นะคะ ยาวนะคะตลอดสาย 75 เซนค่ะ ตัวนี้นะคะ